สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มือไปโดน อะไรก็ไม่รู้ วีโอก็เลยปิดไป เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ ขอหัวใจให้น้องมังกรคนละดวงได้ไหมคะ น้องมังกร คนละหนึ่งดวง คนละหนึ่งดวง มังกรมาแล้วครับ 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 มังกรมาแล้ว มังกรมาแล้วครับ มังกร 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 มังกรอยู่ไหนนะ มังกรอยู่ไหนนะครับ มังกรอยู่นี่เหรอ มังกรอยู่ไหนครับ ยายถ่ายทอดสดให้หนูลูก ยายถ่ายทอดสดให้น้อง ยายถ่ายทอดสดให้น้อง เดี๋ยว อ้าว ครับลูก สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีครับผมชื่อมังกรครับผมชื่อมังกรนะครับ ผมชื่อมังกรนะครับ กด หัวใจให้มังกรหน่อยครับ กดหัวใจให้มังกรหน่อยครับ กดหัวใจหน่อย หัวใจให้มังกรหน่อยครับ หัวใจให้มังกรหน่อยค่ะ หัวใจให้มังกรหน่อยครับ ให้มังกรนะคะ หัวใจให้มังกรหน่อยครับ สวัสดีค่ะวาย สวัสดีครับ ไม่ได้ลูกไปเล่นกล้องไม่ได้ลูกเล่นกล้องไม่ได้นะ นี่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 หนูนี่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  นี่อะไรลูก อันนี้อะไรเนี่ย เล่นกล้องไม่ได้ครับเล่นกล้องไม่ได้นะลูก เล่นกล้องไม่ได้นะครับ มังกรครับมังกรเล่นกล้องไม่ได้นะลูก มังกรเล่นกล้องไม่ได้นะลูก สวัสดีครับ น้องทำอะไรอยู่อะ น้องทำอะไรอยู่ครับ น้องทำอะไรอยู่ครับ น้องทำอะไรอยู่ ครับ ครับลูก ครับ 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 ครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่มีคนดูให้หนูเลย ยังไม่มีคนดูให้หนูเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเดินเดินให้ยายดูก่อนที่เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เอ้าเดินเดินเดิน เดินก่อนเดินก่อน ไหน yellow อยู่ไหนลูก yellow yellow ไหน yellow yellow ให้ยายดูก่อนแล้ว ไหนไหน white white ไหนลูก white W H I T E white สีขาวลูก นี่ white สีขาว อันนี้ brown brown green green ไหนไหนไหนชี้ยายดู ชี้ยายดูดิ ไหนชี้ยายดูก่อน ไหน อันนี้ green green ครับ yellow yellow ไหนอันนี้ white white ชี้ดิลูกไหน white ไหน white white ไหนยายชี้ยายไหนยายมือดำปีแล้วลูก white ไหนนี่ brown brown ลูก brown ไหนไหนไหนลูก ไหนไหนลูก ไหน white ลูก ไหนครับ white สี brown green yellow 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 กล้องสั่นหมดแล้วลูก ตึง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 อ่ะ อ่ะน้อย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  น้อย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  เดี๋ยวจะสิ้นสุดยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะสิ้นสุดตรงไหนดี น้อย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 เดี๋ยวที่ลูก อันไหนน้อย น้อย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 ติ้งน้อยติ้งน้อย ติ้งน้อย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  ติ้งน้อยติ้งน้อยติ้งน้อยอะ อะ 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 น้อยติ้งน้อยติ้งน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จะปิดตรงไหนเอ่ย จะปิดไม่เป็น ปิดไไม่เป็นน้อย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  น้อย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  อะ ใครเอ่ย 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 <laughs> เดี๋ยวจะปิดตรงไหนดี น้อยน้อยน้อย น้อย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 